ต่อไปทำกลีบเลี้ยงนะคะ ใช้ไหมพรมสีพายวีนัสนะคะ เข็ม 1.0 ให้เราพันนิ้วแบบนี้นะคะ เพื่อที่เราจะได้ดึงรูด ถักโซ่ 1 2 3 ถัก F นะคะ ลงในห่วง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 พอได้ 12 รูดนะคะ รูดหางด้ายให้ชิดกัน ส่วนตรงนี้เราก็ X กับที่ปักเข็มที่โซ่แรกนะคะ เก็บหางด้าย แล้วเราก็ C ออก ก็จะได้เป็นรูปทรงแบบนี้ ถักโซ่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 แล้วเราก็จะ อันนี้เราจะพลิกมันเป็นแบบนี้ ให้ดอกตัวขั้วนดอกเป็นแบบนี้นะคะ เราถักก็คือเว้นมา2นะคะ เราปักเข็มถัก X แล้วเราก็ถัก X อีก1ครั้ง แล้วเราก็ถัก T ถัก T มาจนสุดโซ่เลย T นะคะ ถัก T ปักเข็ม ควักเข้ามาแล้วก็ควักไหมออกทั้งหมดแบบนี้นะคะ ปึ๊บ อย่างเงี้ย แล้วก็ควักออกทั้งหมดเลยนะคะ สุดโซ่ เสร็จแล้ว ตรงนี้เราเว้นไว้1แล้วเราก็ปักเข็มลง แล้วเราก็ C ถักโซ่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 เว้นไว้2นะคะ ปักเข็มลง เราก็ X แล้วเราก็ X พอหลักถัดมาเราก็ถัก T มาจนสุดโซ่ T นะคะ T ทีสุดโซ่ แล้วเราก็เว้นตรงนี้ไว้หนึ่งแล้วเราก็ปักลงจึ๊บ เราก็ซีออกเราก็ถักกลีบถัดไป 3 4 6 7 8 9 ถักทั้งหมด5กลีบนะคะ เสร็จแล้ว ครบ5กลีบแล้วเราก็ C นะคะ C ปิดด้วยโซ่1ตัดออก เก็บไหม นะคะกลีบเขาก็จะเรียบร้อย ต่อไปมาร้อยกันนะคะ ร้อยแบบนี้เลย อันนี้ยิงกาวกันหลุด ใส่กลีบเลี้ยง ร้อยดอกรัก ดอกรักครูจะแปะลิงก์คลิปไว้ ใต้โพสต์นี้นะคะ ตัวดอกรักเพราะว่ามันเป็นคลิปที่ครูทำไว้ หลายน่าจะหลายเดือนแล้ว เผื่อนักเรียนจะหาคลิปไม่เจอก็เดี๋ยว ครูจะแปะลิงก์ไว้นะคะที่ ใต้คลิปนี้นะคะใต้โพสต์ ใต้วิดีโอนี้ นี่ก็เสร็จ นะคะก็จะได้ หน้าตาอุบะแบบนี้นะคะ